เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านราคาประหยัดนะครับบ้านมือสองราคาประหยัดหลังนี้ 900,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวบ้านก็สภาพดีครับ ไม่มีแตกร้าวไม่มีทรุดโทรมนะครับก็ทำความสะอาดนิดหน่อยก็สวยนะครับหรือจะให้นิ้งเงินใหม่ก็รีโนเวทหน่อยนะครับปูกระเบื้องทาสีใหม่ครับเหมือนใหม่เลยนะครับ ตัวบ้านโครงสร้างดีครับสภาพดีถูกกว่าทุกหลังในหมู่บ้านนี้ด้วยนะครับ สามารถกู้กับธนาคารได้ด้วยนะครับผ่อนจ่ายได้เป็นบ้านเดี่ยวเนื้อที่ขนาด60ตารางวานะครับตัวบ้านมี2ห้องนอน1ห้องรับแขกนะครับ1ห้องน้ำ พื้นที่มี60ตารางวานะครับพื้นที่ตัวบ้านอยู่ในหมู่บ้านสุกันดาแลนด์นะครับ ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับ สภาพตัวบ้านก็ไม่มีแตกร้าวไม่ทรุดโทรมนะครับไม่มีทรุดโทรมก็แค่ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับตามรูปนี้เลยนะครับ ภายในก็ยังดูดีครับเดิมๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ นี่ครับตัวบ้านแค่ทำความสะอาดก็อยู่ได้แล้วนะครับ ไม่มีเปื้อนไม่มีทรุดโทรมครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ